ตัวอย่าง วางลูกบอล ขึ้นไปในแนวดิ่งด้วยความเร็วต้น 36 เมตร per sec ความเร็วต้น 36 เมตร per sec ดังรูป ให้นักศึกษาหาข้อคอเวลาที่ลูกบอลเคลื่อนที่ขึ้นจนมีความเร็วเหลือ 12 เมตร per sec ขณะเคลื่อนที่ขึ้น นี้ 12 เมตรขณะเคลื่อนที่ขึ้นอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ต่อไปข้อขอ เวลาที่ลูกบอลเคลื่อนที่จนมีความเร็วเหลือ 12 เมตร ขณะเคลื่อนที่ลงเคลื่อนที่ลงก็คืออยู่ตำแหน่งนี้ครับ ข้อคอ เวลาที่ลูกบอลเคลื่อนที่ กลับสู่ตำแหน่งเริ่มต้นตำแหน่งเริ่มต้นก็คือตำแหน่งเริ่มต้นก็คือตำแหน่งนี้ตำแหน่งเริ่มต้น ตำแหน่งเริ่มต้น ตำแหน่งเริ่มต้น แล้วก็ระยะสูงสุดที่ลูกบอลเคลื่อนที่ได้ระยะสูงสุดก็คือระยะจาก อยู่ขึ้นไปจนมีความเร็วปลายเป็นศูนย์นี่คือ ระยะสูงสุด วิธีทำ อันที่หนึ่ง ให้ตั้งจุดอ้างอิงก่อนจุดอ้างอิงเราก็เลือกจุดอ้างอิง เลือกตำแหน่งจุดอ้างอิง การคิดเครื่องหมายเราดูตามความเร็วต้น ทิศขึ้นเรากำหนดให้ขึ้นเป็นบวก กำหนดให้ ทิศ ตามความเร็วต้น ก็คืออยู่นั่นคือขึ้น เป็นบวก ข้อกอ ให้หาเวลา พันสมการที่หาเวลาก็มีอยู่2สมการ นักศึกษาก็เลือกใช้ ถ้าอันสมการที่1ไม่ได้ก็ไล่ไป2แล้วก็3เรื่อยๆนี่คือสมการนะเครื่องหมายบวกหมด เข้าไปหา เวลาก็คือตัว t เพราะเวลานักศึกษาแทนค่าก็มาดู v ขณะเคลื่อนที่ขึ้น v ขณะเคลื่อนที่ขึ้นคือ 12 เคลื่อนที่ขึ้นก็คือทิศขึ้นเป็นบวก เราก็ใส่เครื่องหมายบวก ส่วน u ความเร็วต้น36ก็ทิศขึ้นเป็นบวกอยู่แล้วเราก็ใส่เครื่องหมาย ส่วนตัว g เราใส่เครื่องหมายนักศึกษาก็พิจารณาทิศตามตัว g เนี่ย ตัว g ทิศลง มันลงเครื่องหมายเป็นลบ นักศึกษาก็แทนด้วยลบแล้วก็ 9.8 t เวลาที่ลูกบอลเคลื่อนที่ก็จะมีค่าเท่ากับ 24 หารด้วย 9.80 จะมีค่าเท่ากับ 2.45 วินาที ต่อไปเขาให้หาขณะเคลื่อนที่ลงข้อขอ ก็ใช้สมการเดิมก็คือ v เท่ากับ u บวก gt แต่ตอนนี้เราพิจารณาตอนลงฮะเคลื่อนที่ลง เพราะเคลื่อนที่ลงครั้งแรก u ตัว u ความเร็วต้นมีทิศขึ้นเหมือนเดิมก็คือบวก v ตำแหน่ง2ก็คือตอนลง v ตำแหน่ง2ก็คือตำแหน่งนี้ ทิศลงแล้วก็แทนด้วยเครื่องหมายลบ ส่วน u ขึ้นเหมือนเดิมก็คือ 36 g มีทิศลงก็ลบ 9.8 t เพราะฉะนั้น t ก็จะมีค่าเท่ากับ 48 หารด้วย 9.80 เวลาที่ได้จะมีค่า 4.90 เซก นักศึกษาเปรียบเทียบเวลานะครับ เปรียบเทียบเวลา นี่คือเวลาขาขึ้น 4.9 เวลาขึ้น เวลาที่ใช้ลง ก็คือ 2.45 นั่นคือเวลาขาลงจะได้ค่าประมาณ 2 เท่า ของเวลาขาขึ้น ต่อไปข้อคอหาเวลา ที่ลูกบอลผมเอารูปมาใส่ใหม่นะครับ เวลา จุดอ้างอิงเหมือนเดิม จุดอ้างอิงก็คือ ตำแหน่ง จุดอ้างอิง ค่าต่างๆเหมือนเดิม ก็คือขึ้นเครื่องหมายบวก ลงเครื่องหมายลบ ข้อคอ ค่อยหาเวลา พันสมการที่หาเวลา มีอยู่2สมการ เลือกสมการไหนก็ได้จะใช้ก็บอกว่าเวลาที่ลูกบอลกลับสู่ตำแหน่งเดิม เราจะใช้สมการ y หรือตัว v ก็ได้ครับ y เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 gt กำลัง2กลับสู่ตำแหน่งเดิมก็คือ จากตำแหน่งนะสีเขียวก็คือตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ขึ้นไปขึ้น แล้วก็วกกลับมาสู่ตำแหน่งเดิมก็คือที่ลูกสีแดง เพราะฉะนั้นระยะ y การขจัดก็จะเป็น0 y เท่ากับ0นั่นคือกลับสู่ตำแหน่งเดิม y ก็จะมีค่าเป็น0 u ขึ้นเหมือนเดิมครับคือ36แล้วก็คูณด้วย t บวกด้วยค่า g g เป็นลบ ก็แทนด้วย 9.8 t กำลังสอง จะได้ออกมาก็คือ t เท่ากับ 36 หารด้วย 4.90 เวลาที่ได้ก็มีค่าประมาณ 7.35 เซก หรือนักศึกษาจะคิดจากสมการนี้ก็ได้ครับ หรือจากสมการ v เท่ากับ u บวก gt กลับสู่ตำแหน่งเดิมที่ตำแหน่งเดิมจุดเริ่มต้น ความเร็วจะเท่ากัน แต่ทิศทางตรงกันข้าม นั่นคือความเร็วตอนลงก็คือตำแหน่งนี้จะมีค่าเท่ากับตอนขว้างขึ้นคือ 36 แต่ทิศตรงกันข้ามเราก็แทนด้วยลบ 36 ก็จะมีค่าเท่ากับ 36 ขึ้นนะฮะบวกแล้วก็ลบ 9.8 t เพราะฉะนั้น t ก็จะมีค่าเท่ากับ 72 หารด้วย 9.80 ก็จะมีค่าประมาณ 7.35 เพราะถ้านักศึกษาเรียกสมการนะถ้าเรียกสมการถูกวิธีทำก็จะสั้นเท่ากัน ต่อไปหาระยะสูงสุด ที่ระยะสูงสุดความเร็วก็จะมีค่าเป็นศูนย์ที่ตำแหน่งสูงสุดนะครับ นี่คือจุดสูงสุด ตำแหน่งสูงสุด ความเร็วจะเป็นศูนย์เพราะถ้าความเร็วเป็นศูนย์วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปได้ต่อไปอีก พันข้องอ จาก v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2gy ความเร็วต้นเหมือนเดิมครับขึ้นเครื่องหมายบวกก็36ยกกำลังสอง g เป็นลบ เนื่องจากมีทิศลงเขาให้หาค่า y คำตอบออกมา y ก็จะมีค่าเท่ากับ 19296 หารด้วย 19.60 y จะมีค่าเท่ากับ 66.12 เมตร เครื่องหมายเป็นบวกแสดงว่า y ต้องวัดในทิศขึ้น เครื่องหมายบวก นั่นคือ y จากรูปนะครับก็วัดขึ้นไป ตามเงื่อนไขขึ้นบวกลงลบกับ y จะเป็นบวก